สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ วันนี้วันอะไรนะฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย แกมาล้างรถให้ฉันเนี่ย ทำไมแกถึงได้ล้างรถให้ฉันนะ
ฉันขยันไง
ใช่ไหม แกเห็นน้องมันเปื้อนเหรอ แกสงสารน้องเหรอ
สารน้อง
อ๋อล้างดีๆดิ ล้างให้มันสะอาดนะ
ครับ
<laughs> ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ย
เบิกค่าแรงก่อนได้ไหมอ่ะ
ค่าแรงเท่าไหร่อ่ะ ฮะเอาค่าแรงเท่าไหร่
เอา500
โอ้โหแพงกว่าค่าเคอีก3 คันนะ500อ่ะ
ฮะ
3 คันเนอะ
ได้หมด
ล้างไม่สะอาดไม่ให้เข้าบ้าน
ไม่ให้รถเข้าบ้าน
ไม่ล้างไม่สะอาดไม่ให้เข้าบ้าน แล้วเดี๋ยวเขาจะถู ดิฉีดดิ ข้างล่างนี่ด้วยข้างล่างเนี่ยเอ็งเห็นไหมเอ็งเห็นไหม
เอ๊ะ
เออฉีดฉีดฉีดดิ
ครับ
อาอ้วน อาอ้วนโดยใช้งานหนักครับ มาอยู่กับผมนี่ลำบากแล้วทุกคน คือแบบ ใช้งานหนักมาก นางแบบร้องไห้อ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ในที่เดิมๆเนี่ย
ก็ล้อมันไม่สะอาดเนาะ
แล้วเดี๋ยวถูเดี๋ยวถูเนี่ยพวกที่ดินเนี่ยเธอล้างเธอต้องล้างค่อยๆล้างไปทีละแถบไม่งั้นเธอล้างตรงนู้นนี่ตรงนี้หน่อยไม่สะอาดหรอก
ก็มือใหม่เนาะ
แล้วเดี๋ยวเราทำให้ดู <laughs> มือใหม่เนี่ย เอาไปปรับอย่างนี้อีกดิ เฮ้ย เอาแนวเนี้ย ให้เนี่ยมันตรงๆเนี้ยแล้วมันจะเป็นแถบเป็นแถบเป็นแถบ
อ๋อ
เจนะ ใช่
ตรงนี้มันเป็นคราบ
อ้อยอ้อยฮะ
ตรงนี้มันเป็นคราบ
ใช่แล้วมันเป็นข้าวมันต้องถูช่วย เดี๋ยวเอาอันนั้นมาถู